ไม่เป็นทำอย่างไรนะเก็บข้อมูลอย่างไรแม่ทำไม่เป็นก็หัดกันไปก็สอนกันไปตอนนี้โอ้โหคล่องแคล่วกว่าอาจารย์อีกเพราะอะไรทำทุกวัน มันเกิดทักษะแม่ครั้งแรกอะยอมหน่อยนึงนะฮะแต่พอผ่านไปนะเกิดทักษะเพราะทำไมครับทำทุกวันลูกค้าก็เข้าใจอาจารย์เด็กก็เข้าไปในเพจลูกค้าทุกคนครับถ้าช้าๆนิดนึงเห็นใจแม่ๆนะครับแม่วิสาหกิจชุมชนนะครับเพิ่งเริ่มเข้ามาขายออนไลน์เขาก็เอ็นดูแม่นะอย่าไปอะไรกับแกมากเลยเอ็นดูแกมากนะครับแกก็พยายามแล้วเขาก็เอ็นดูกันนะฮะเอ็นดูแม่70-80มานั่งออนไลน์กันนี่เขาก็เอ็นดูกันนะฮะอันนี้มันคือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอ่ะเขาไม่ได้ซื้อแค่ผ้าปาเต๊ะอ่ะเขาซื้อเพราะความเอ็นดูแม่ซื้อเพราะอยากช่วยแม่นะฮะแล้วก็ซื้อสนุกสนุกให้แม่มีรายได้นะครับแม่แกก็นั่งเพ้นอยู่ริมทะเลเกาะสิเหร่นะแกก็นั่งเฝ้าทะเลแกทุกวันบนทะเลแกหายแกว่านะมานั่งเพ้นนั่งเฝ้าที่ป่าคอกก็มีน้ำพริก น้ำพริกแม่ที่ป่าคอกน้ำพริกแม่จำชื่อแม่ไม่ได้นะที่ป่าคอกแกก็นั่งตำน้ำพริกกันอยู่ริมชายหาดนะฮะที่ป่าคอกนะก็เข้าไปในป่าคอกแม่ก็นั่งตำน้ำพริกนะฮะ
อีทไป
ลูกค้าเยอะเอาไปอีท
อีทไปอีทไปอีท
ที่เข้าไปตรงท่าหลาใช่ใช่ใช่
ท่าหลาท่าหลา ท่าหลา เครื่องแกงตำมือ
เครื่องแกงตำมือขายดีนะพี่นะ
ใช่ ใช่ใช่
โอ้โหแกบอกนั่งตำมาทั้งวันเลย
มือเรื่อง
มือเรื่องนะคะตำกันมือเรื่องไงนั่นแหละอาจารย์ก็ไปทำโครงการให้นะครับของคุณแม่ที่ท่าหลานี่คือเรื่องของการเก็บอายุมันจะเสียง่ายบูดง่าย ไม่เหมือนผ้าแต่น้ำพริกเนี่ยเสียง่ายบูดง่าย อาจารย์เข้าไปช่วยตรงนี้ว่าทำยังไงดีเพราะว่าถ้าหากว่าส่งไปกรุงเทพไปถึงกรุงเทพปั๊บลาขึ้นพอดีเลยเปิดกระปุกออกมาโอ้โหอาจารย์ค่ะลาเต็มกระปุกเลยค่ะ เราก็เข้าไปช่วยตรงนี้นะฮะโอเค ดังนั้นนะครับผม มาสู่ข้อที่4สร้างความน่าเชื่อถือครับ เปิดมาแล้วลาเต็มกระปุกความน่าเชื่อถือจะหายไปทันทีลูกค้าจะหลาบเลยลูกค้าจะไม่เอาแล้วดังนั้นการสร้างความน่าเชื่อถือของสินค้าของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราก็ต้องลงไปนะครับผ้า ซื้อไปแล้วลูกค้าไปใช้สีต้องไม่หลุด สีต้องไม่หลุดลอกเนื้อผ้าต้องไม่ยุ่ยทรงต้องไม่เสีย คุณภาพอาจารย์ต้องลงไปดูน้ำพริกของแม่ส่งไปถึงกรุงเทพแล้วเปิดออกมาลาต้องไม่เต็มกระปุกทำอย่างไรอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอร์สก็คือเรื่องของอาจารย์ทางวิทยาศาสตร์การถนอมอาหารจะเข้ามาช่วยนะครับผมนะเดี๋ยวพอต้องการอะไรนะฮะเดี๋ยวบอกทางราชภัฏว่าชุมชนของท่านเนี่ยต้องการอะไรอย่างเช่นคุณแม่ที่ท่าหลาเนี่ยก็คือเรื่องนี้เลยก็คือตัวการขึ้นลาการถนอมอาหารการรักษารสชาติตรงนี้อาจารย์ลงไปช่วยที่ท่าหลาผ้าปาเต๊ะก็คือเรื่องของสี สีไม่ตกสีไม่ลอกนะฮะลูกค้าซื้อไปแล้วการรีดการซักการดูแล อันนี้คือเรื่องของผ้าแล้วก็เดี๋ยวอื่นๆเดี๋ยวช่วงบ่ายนะฮะเดี๋ยวเราจะมารู้จักกันว่าท่านมีตัวไหนมันคือการสร้างความน่าเชื่อถือของตัวผลิตภัณฑ์ครับ ถ้าหากว่าตัวนี้ลูกค้าผิดหวังไม่เกิดการซื้อซ้ำแน่นอนแล้วสิ่งที่น่ากลัวคือการบอกต่อ อย่าไปซื้อนะอย่าไปซื้อเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนี่โอ้โห อันนี้แย่เลยนะฮะแต่จะต้องบอกต่อในทางดี ใช่ ดีเนี่ยใส่มาเป็นปีแล้วทรงยังไม่เสียเลย น้ำพริกเนี่ยแช่ตู้เย็นไว้เนี่ย5 วันเนี่ยลายังไม่ขึ้นเลย ดังนั้นประเด็นที่4เนี่ยมันได้อีกหนึ่งโครงการก็คือการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวผลิตภัณฑ์เดี๋ยวเราจะลงลึกไปแต่ละตัวว่าแต่ละตัวนั้นต้องการความช่วยเหลืออย่างไรนะครับและ5ครับผม คุณได้ตราอะไรต่อมีอะไรบ้างเนี่ยเอามาใส่ให้หมดมผช.ได้ไหม เดี๋ยวตอนบ่ายต้องเล่าให้อาจารย์ฟัง โอท็อปได้ไหม หน่วยงานที่เข้ามา support ท่านที่มันจะเป็นเรื่องของแบรนด์ที่สร้างความน่าเชื่อถือมีผู้เชี่ยวชาญรับรองไหม อย่างเช่นของน้ำพริกท่าหลาราชภัฏเข้าไปช่วยนะฮะ ลูกค้าลองชิมดูซิ นะครับผลงานรางวัลการรับประกันความพึงพอใจนะครับแหมถ้าคุณเทมได้เป็นสสภูเก็ตนะ สมัยหน้านะคุณเทมนะคุณช่วยกันนะครับตอนนี้ภูเก็ตรู้สึกว่าจะมีโลโก้ไหมคุณเทมโลโก้เฉพาะภูเก็ตอย่างเดียวอะแต่โลโก้นั้นน่ะไม่เป็นที่แพร่กระจายสักเท่าไหร่นะครับ
ไม่เหมือนมิชลิน
ถูกต้องท่าน สับปะรดภูเก็ตไปไม่ได้ เขาพยายามจะบูมมากเลยนะผู้ว่าหลายคนและเล่นสับปะรดภูเก็ตแต่สับปะรดภูเก็ตไปไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสับปะรดภูเก็ตเนี่ยยังทำให้ประชาชนเนี่ยรู้จักและยอมรับไม่ได้ นะฮะ แต่สินค้าของเรา สมัยก่อนมีโอท็อปตอนนี้โอท็อปอะเริ่มสางซาไปแล้วเพราะคนที่คิดโอท็อปขึ้นมาน่ะคือนายกรัฐมนตรีท่านก่อนพอนายกรัฐมนตรีท่านนั้นหายไป นโยบายตรงนี้มันไม่สานต่อและมันไม่มีอะไรมาแทนโอท็อปวิสาหกิจชุมชนของเรา จึงมาเล่นมขช. มาเล่นมขช.นะฮะรับรองมาตรฐานชุมชนนะฮะภูเก็ตผู้ว่าเมื่อคนก่อนนี้เองสร้างแบรนด์ขึ้นมาเป็นแบรนด์ของภูเก็ตเองเลยนะฮะถ้าหากก็มาภูเก็ตเห็นแบรนด์นี้แล้วเนี่ยโอ้โห จะต้องรับรองเลยว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพถ้าไม่เช่นนั้นนะภูเก็ตจะไม่ออกตรานี้ให้ ไปต่อไม่ได้เพราะนโยบายมาตามผู้ว่าและจังหวัดภูเก็ตผู้ว่าเปลี่ยนบ่อยมาก อาจารย์มาอยู่ที่นี่ผู้ว่าเปลี่ยนผู้ว่าเปลี่ยนผู้ว่าเปลี่ยนการทำงานของราชภัฏที่จะช่วยเหลือชุมชนก็ทำไมฮะไปตามนโยบายของผู้ว่าแต่ละคนนะครับจนกระทั่งมาถึงท่านผู้ว่าคนปัจจุบันนี้นะครับท่านก็น่ารักนะครับท่านก็น่ารักนะฮะแล้วท่านก็พยายามที่จะลงมาเล่นเรื่องของสับปะรดตอนนี้คนนี้มาเล่นสับปะรดภูเก็ตนะมาเล่นสับปะรดภูเก็ตแต่ว่าตอนนี้ท่านกำลังไปแก้ไขปัญหาเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะโควิดมันมาก็ไปเล่นชาพัด ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ เพราะตรงนั้นมันรุนแรงมากกว่านะครับเดี๋ยวตอนนี้คุณเทมมาเสริมในช่วงหลังเบรกนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์คุณเทมจะเก่งกว่าอาจารย์นะฮะและ5ถ้าคุณภาพของเรามันดีต้องขยับขจัดนะฮะข้อโต้แย้งเก็บไว้ได้นานไหม จะขึ้นราไหมสีจะตกไหม ถ้าเรามีตราพวกนั้นน่ะ มันจะขจัดข้อห้ามได้หมดเลยคือให้คุณมั่นใจใน Product ของเรานะครับเพราะว่าคำถามของลูกค้าจะมีแน่นอนว่าสินค้าของเรานั้นน่ะนะฮะเก็บไว้ได้นานหรือเปล่าดีหรือเปล่านะครับดังนั้นตราสินค้าพวกนั้นน่ะจะเข้ามาเป็นตัวช่วยให้เขามั่นใจในคุณภาพสินค้าของเรานะครับและขั้นตอนที่7ปิดการขายครับ ถ้า1 ถึง 5เราเล่นตามนี้ได้การปิดการขายเนี่ยจะปิดการขายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นการปิดการขายท่านจะปิดแบบชี้นำไหม ลูกค้าตัดสินใจไม่ได้ท่านต้องช่วยนะ <laughs> รับเป็นผ้าปาเต๊ะสีฟ้าไหมครับน่าจะเหมาะกับคุณพี่นะครับนะเพราะว่าคุณพี่สีผิวแบบนี้สีฟ้าเนี่ยจะเหมาะกับคุณพี่เราต้องช่วยลูกค้าไม่งั้นลูกค้าจะตัดสินใจไม่ได้นะฮะกรณีที่ลูกค้าตัดสินใจไม่ได้เราต้องชี้นำ นะฮะหรือ ลูกค้า นะฮะตัดสินใจไม่ได้สักทีหนึ่งเราต้องเร่งรัด คุยอยู่นั่นแหละใส่ถุงเลยไหมครับ <laughs> รับ3ชิ้นเลยไหมครับนะฮะทำไมเช่นนั้นนะเราจะเสียพลังกับการขายสินค้าชิ้นนี้นานมากเกินไปเราจึงต้องปิดการขายให้ได้ดังนั้นการปิดการขายเนี่ยเราต้องช่วยเหลือลูกค้าชี้นำเลยสินค้าตัวไหนเหมาะกับลูกค้าเร่งรัดเลยครับโอเคนะใส่ถุงเลยนะและที่สำคัญเรามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะซื้อ3แถม1หรือซื้อชิ้นนี้แถมชิ้นนี้จะทำให้เขาตัดสินใจซื้อง่ายมากยิ่งขึ้นจะทำให้การปิดการขายของเรานั้นปิดไวยิ่งขึ้นจะได้ไปเจอลูกค้าคนอื่นต่อหรือปิดการขายด้วยการแสดงความคิดเห็นว่าผ้าปาเต้ชิ้นนี้เหมาะสมกับคุณพี่มากเลยนะครับ น้ำพริกชิ้นนี้อร่อยมากเลยนะครับซื้อไปกินไม่ผิดหวังแน่นอน3กระปุกร้อยคุ้มแสนคุ้มใส่ถุงเลยนะครับนี่คือการปิดการขายครับและเมื่อปิดการขายได้ไปสู่ขั้นตอนที่7ครับ รักษาฐานลูกค้าเอาไว้ ติดใจแล้วกลับมาอีกนะครับสแกน QR code ตรงนี้นะครับดังนั้นแพ็กเกจจิ้งจะมา แพ็กเกจจิ้งหรือหีบภัณฑ์บรรจุหีบห่อ โลโก้อีกหนึ่งหลักสูตรครับ ที่ราชภัฏจะลงไปช่วยพวกท่าน การสแกน QR code เพื่อเข้ามาในเพจ Facebook ไลน์กลุ่ม เข้ามาเป็นฐานลูกค้าของเราซื้อแล้วสามารถซื้อซ้ำได้ช่องทางในการติดต่อทุกอย่างใส่ไปในแพ็กเกจจิ้งให้หมด เบอร์โทร ที่อยู่สแกน QR code นะฮะไม่ใช่ซื้อแล้วซื้อเลยนะลูกค้าคนนี้ซื้อแล้วต้องเกิดการซื้อซ้ำเขาต้องภักดีต่อแบรนด์ของเราและเขาจะไม่หลุดไปเป็นลูกค้าของคนอื่นเลย ถ้านึกถึงน้ำพริกเขาจะนึกถึงเรานึกถึงผ้าปาเต๊ะนึกถึงเรานะครับผมหรือวิสาหกิจชุมชนของท่านขายสินค้าชิ้นอื่นนะฮะเช่น ผ้า ดอกไม้ประดับจากใยบัวบางที่ทำดินปั้นนะฮะดินปั้นและทำเป็นดอกไม้นะครับตั้งเจกันสวยๆเวลาที่เขาจะให้ปีใหม่ใครวันเกิดใครของขวัญใครเขาจะนึกถึงเรานะครับเพื่อซื้อไปเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกมันคือการรักษาฐานลูกค้านะครับผมนี่คือ7ขั้นตอนในเชิงทฤษฎีเดี๋ยวเชิงปฏิบัติเราจะต้องทำไมครับฝึกกันในช่วงบ่ายนะครับผมดังนั้นเทคนิคการขายต้องมาจากการฝึกครับเดี๋ยวท่านนั่งฟังอาจารย์ก่อนตอนนี้ท่านปิ๊งไอเดียแล้วว่าโอเคมันเป็นแบบนี้นี่เอง7ขั้นตอนเดี๋ยวเราจะมาฝึกปฏิบัติร่วมกันนะครับดังนั้นนะครับผมการขายนะฮะสิ่งสำคัญมันคือการปิดการขายเดี๋ยวพวกอาจารย์จะเป็นลูกค้าเดี๋ยวคุณเข็มจะเป็นลูกค้าเดี๋ยวจะไปซื้อสินค้าท่านและลองดูซิว่าท่านจะปิดการขายอาจารย์จิรวัฒน์อาจารย์สงขลาได้ไหมจะปิดการขายคุณเข็มได้ไหม นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกกันนะครับผมเราจะมาสร้างคัมภีร์การขายอย่างเป็นระบบนะวันนี้นะฮะทุกท่านจะขายสินค้าอย่างเป็นระบบ 7 ขั้นตอนนะครับ จะรู้ว่าสินค้าของเราเด่นตรงไหนอย่างไร ปิดการขายอย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาฝึกฝนกันนะครับ ดังนั้นหัวใจสำคัญของการขายคือการมองเห็นลูกค้าของตัวท่านเองให้ชัดเจน ว่าลูกค้าคนนั้นประมาณไหน ประเมินคุณภาพงานขายของตัวเองซินะฮะแล้วลองดูซิว่าเราจะบรรลุเป้าหมาย นั่นคือยอดขายได้อย่างไรนะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือ เดี๋ยวเราจะมาฝึกฝนสร้างความต้องการซื้อของลูกค้า ให้ลูกค้าเห็นสินค้าแล้วอยากซื้อ บางคนอยากซื้ออย่างแท้จริง แต่บางคนอยากซื้อเพราะตัวเรา บางคนนะครับผมอยากซื้อสองอย่างร่วมกัน เห็นเราก็ประทับใจ สินค้าก็มีคุณภาพ โอ้โห แบบนี้ก็รวยไม่รู้เรื่องสิครับผมนะฮะดังนั้นนะครับ ช่วงเช้าวันนี้ก่อนเบรกคิดว่าน่าจะทำให้ทุกท่านนะครับ ได้เห็นภาพรวมนะฮะของกิจกรรมในวันนี้นะครับ เรื่องที่ท่านได้รับนะฮะวันนี้รับอะไรกันไปบ้าง สิ่งที่ท่านชอบคืออะไร และจะนำไปปฏิบัติจริงได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาพักเบรกกันแล้วเราไป